สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนสวัสดี YouTube สวัสดีแอป InShot นะครับ แล้วก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของลุงสัน ในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันจะนำเอาเจ้าแผง amorphous สองแผงนั้นมาติดตั้งไว้ที่ชายหลังคาตรงนี้นะครับตอนนี้ลุงสันก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปลุงสันก็จะต้องมาทำการต่อสายไฟนะครับ เพื่อให้สายไฟเนี่ยลอดเข้าไปไว้ในบ้านนะฮะ และเดี๋ยวก็จะต่อเอาสายไฟเนี่ยไปหาเจ้า solar charger ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เมื่อสักครู่ที่ลุงสันทำการถ่ายวิดีโอนะฮะลืมกดชัตเตอร์นะครับการต่อสายไฟของลุงสันนี้จริง ๆ แล้วเจ้าแผง amorphous สองแผงเนี่ยเขาจะมีจุ๊บมาให้นะครับ สองฝั่งก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบแต่ลุงสันไม่ได้ซื้อจุ๊บต่อพ่วงมาเพิ่มก็เลยใช้การใช้วิธีการนำเอาสายไฟเสียบเข้าไปและใช้ลวดมัดนะครับที่เหลือเดี๋ยวลุงสันจะต้องทำการนำเอาสกอตเทปมาพันเอาไว้เพื่อกันน้ำเข้า และก็เพื่อควบคุมความปลอดภัยด้วยนะครับ เนี่ยนะครับคือถ้าจะมองออกไปจากในบ้านเนี่ยก็คือใกล้จะมืดแล้วนะครับ เพราะว่าดวงอาทิตย์ก็มีเมฆมาบังหมดแล้วนะครับ คือนี่มองมองแสงจะสะท้อนกลับมานะตรงนี้นะมาถึงตรงเนี้ยก็คือถ้าลุงสันไม่เปิดไฟก็จะมองไม่เห็นเลย ก็จะมืด เดี๋ยวเรามาเปิดไฟกัน นะฮะ แล้วลองมาวัดทำการวัดกระแสกันดูนะครับนี่ลุงสันจิ้มไปแล้วนะครับ เส้นหนึ่งเป็น ขั้วบวกนะครับขั้วบวกที่มาทดลองเนี่ยจะลองทดลองดูว่า อ่าเจ้าแผงเนี่ยยังคงใช้งานได้อยู่ไหมลุงสันกรองกองไว้เกือบสามปีเลยนะครับ ที่ระบบโซลาร์เซลล์ของลุงสันล่ม นี่นะฮะนี่นี่นี่จิ้มจิ้มนี่นะครับ จิ้มตรงนี้ นะฮะแล้วมาดูที่หน้ามิเตอร์นะครับ นี่หนึ่งแผงนะฮะหนึ่งแผงกระแสไฟอยู่ที่ ยี่สิบ โวลต์เลยนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้ก็จะได้กระแสไฟอยู่ประมาณ ยี่สิบ โวลต์ นะมาดูกันอีกแผงหนึ่ง ด้านลุงสันเองยังรกๆอยู่เลย แล้วก็ขนของขึ้นด้านบนด้วยว่ากลัวน้ำนะฮะกลัวว่าน้ำจะมาเดี๋ยวมาดูที่ มิเตอร์ อีกแผงหนึ่งก็
หนึ่ง
จิ้มเหมือนเดิมเลยนะฮะแสงไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนนี้แสงใกล้จะหมดแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ยังพอมีแสงอยู่บ้าง ดูที่ มิเตอร์ เห็นไหม อันนี้สูงขึ้นมา
เกือบสามสิบโวลต์เลยนะครับช่วงเย็นๆอย่างนี้โอ้โหจ่ายกระแสไฟได้เยอะขนาดนี้เลย
ก็คือกระแสจะไม่เท่ากันลุงสันสันนิษฐานและคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ากลัว กลัวแผงจะมีปัญหา เพราะว่าระบบของลุงสันล่มไปนานครับ ตอนนี้ยังรกๆกันอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วอะไรแล้วลุงสันก็จะต้องจัดให้เข้าที่เข้าทางให้ดูสะอาดตาสักนิดหนึ่งหลังจากที่เมื่อวานนี้ลุงสัน ช่วงเย็นนะครับ ได้ทำการทดลองแผง amorphous นะครับ เมื่อตอนช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ ไฟน้อยมาตอนนี้เป็นช่วงเวลาใกล้ๆเที่ยงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดกระแสไฟดูอีกทีนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเห็นไหมสภาพถึงในตอนนี้ก็เป็นเวลาที่อยู่ในช่วง ตอนเที่ยงนะครับ มาดูกระแสไฟที่จะจ่ายออกมา ให้เราได้กระแสการชาร์จเนี่ยนะครับ มีกระแสการการจ่ายไฟออกมาอยู่ที่เท่าใดนะครับ เกือบเต็มสเกลเลยนะฮะ แดดจะจัดกลางวันกลางวันนี้นะฮะ ก็ อันนี้แผงนึงแล้วนะครับ เป็นเวลานะใกล้ๆเที่ยง นะครับ แผงยังคงใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกแผงหนึ่ง ที่จะมาลองเนี่ยก็คือจะลองดูว่ากระแสไฟ ของแผงเนี่ยยังคงใช้งานได้ดีอยู่ไหม อันนี้แดดเริ่มน้อยละ พอแดดหุบนะกระแสก็จะตกลงมา พอแดดขึ้นเห็นไหมฮะ สเกลเขาก็จะขึ้นตามแสงแดดนะครับ สามารถชาร์จได้ในแสงแดดน้อยๆนะฮะ อยู่ที่การจ่ายกระแสของเจ้าแผงนี้ ไปได้เจ้าแบตเตอรี่ก้อนนี้มาลูกหนึ่งนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ค่อนข้างจะ ใหม่พอสมควรนะครับ คือใหม่ในที่นี้ก็หมายถึงว่าไม่เป็นสภาพที่โทรมจนเกินไปนะครับ แต่ก็ยังคงมีอีกลูกหนึ่งนะครับ Panasonic ลูกนั้น ลูกนั้นก็ใหม่นะครับ ยังเป็นลูกใหม่อยู่ เพียงแต่เจ้าของนะครับ บอกว่า เอาใส่ในรถเนี่ย <coughs> รถไม่เคยได้สตาร์ทเลยนะครับ กระแสไฟจึงหมด มาทำการ เช็คกระแสนะครับ ว่ากระแสการจ่ายกระแสของแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ ลูกนี้ยังมีกระแสที่จ่ายออกมาเท่าไหร่นะฮะ ก็ มาลองกันดูนะครับ กระแสการจ่ายไฟของเขานี่ยังเยอะนะครับ เกือบ สิบสอง โวลต์ เราต้องมาทำการชาร์จก่อนนะฮะ กระแสแอมป์กระแส ซี ซี เอ อะไรประมาณนี้ลุงสันเองก็ยัง ยังไม่รู้นะฮะ เราต้องมา เช็คเช็คกฎก่อนแล้ว ไอ้เรื่องเช็ค ซี ซี เอ ลุงสันไม่มีเครื่องวัดด้วยดินะฮะ เดี๋ยวกระแสแอมป์เดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ลุงสันได้ลูกนี้แล้วลูกหนึ่งนะครับ ที่จะนำเอามาใช้เป็นโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเห็นว่าเป็นแบตเตอรี่ที่นะฮะลูกนี้ค่อนข้างจะมีกระแสไฟมากพอสมควร เดี๋ยวลุงสันจะทำการนะฮะชาร์จชาร์จทิ้งเอาไว้ก่อนเลยครับวันหนึ่ง นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนช่วงเย็นจะมาดูว่ากระแสไฟที่เราชาร์จจากแผง amorphous ที่ลุงสันดึงลงมาเนี่ยจากหลังคาเนี่ยนะผ่าน solar charger ตัวนี้จะมาเข้าแบตเตอรี่นะฮะจะนำไปเปิดเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส นะครับ ต่อเข้าไป ตามหน้า เจ้า solar charger นี้กำกับเอาไว้เลยนะครับ ในระบบ สิบสอง โวลต์ ตอนนี้กระแสไฟที่ชอ solar charger มีอยู่ สิบสองจุดสี่ โวลต์ หลังจากที่ลุงสันชาร์จเอาไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวตอนเที่ยงจะมาดูนะครับว่า กระแสการชาร์จที่ลุงสันชาร์จเอาไว้ครึ่งวันเนี่ย จะมีกระแสที่เท่าไหร่ ตอนนี้กลับมา ถึงบ้านแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้านี้ต่อกันเอาไว้ นะกระแสไฟเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะครับขึ้นก็เป็นเวลาช่วงประมาณสักเกือบสี่โมงเย็นนะฮะกระแสอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวลุงสันจะลองชาร์จไปสักสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับแบตเตอรี่ก้อนเนี้ยลูกนี้มาคือตอนแรกไม่มีไฟเลยนะก็คือไม่มีไฟนี่ที่บอกนี่ก็คือมีไฟอยู่แค่ประมาณสิบเอ็ดกว่าโวลต์ นะครับพอชาร์จไปได้หน่อยนึงก็จะขึ้นมาประมาณสิบสอง สิบสองโวลต์กว่าๆตอนนี้ก็ชาร์จมาถึงจนประมาณบ่ายนะครับบ่ายสามโมง สามโมงสี่โมงเนี่ยก็ได้กระแสไฟอยู่ขนาดนี้นี่คือการทดลองนะครับลุงสันเลยต่อเป็นแบบสดๆไว้ก่อนเลย นะฮะ ต่อแบบอินเฮียนเลยแล้วเดี๋ยวในจุดเนี้ยที่ลุงสันจะนำเอากล่อง control ไฟนะครับมาติดตั้งนะติดตั้งตรงนี้แล้วจะมี solar charger แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ในช่วงนี้ก็จะเป็นจุดที่ลุงสันจะนำเอาเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส มาตั้งเอาไว้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ขั้นตอนการทำแล้ว ผลผลิตที่ลุงสันจะผลิตขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นผลยังไงนะครับตอนนี้ให้มันเป็นรกๆไปก่อนนะฮะก็อย่าว่ากันนะครับเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วก็ค่อยมาดูกันทีหลังนะครับ ไม่ไม่มีแดดแล้วนะครับ แดดตกแล้วนะฮะแต่ก็ยังคงทำการชาร์จอยู่เห็นไหมฮะแผง amorphous เนี่ย ชาร์จได้ในแสงน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองใช้ไอ้เจ้าเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส นี้ดูนะฮะเครื่องสำรองไฟเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส ตัวนี้นะครับเป็นแบบวางพื้นลุงสันซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับซื้อมาที่เขาลงขายกันในเฟซนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาแกะกันดูว่าด้านในเนี่ยมีแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิด ไม่มีแบตเตอรี่ลุงสันก็จะต่อสายไฟออกมาเพื่อที่จะใช้กับเจ้าแบตเตอรี่นะฮะที่ชาร์จกับแผง amorphous ลูกสักครู่นี้นะครับ เราจะต้องมาทำการแกะดูก่อนนะครับว่าด้านในมีแบตเตอรี่ไหม ครับเปิดมาแล้วไม่มีแบตเตอรี่นะฮะ แต่เขาก็จะมีขั้วแบตเตอรี่มาให้นะครับ อ่าขั้วแบตเตอรี่ของเขาก็จะมีสองสายคือแดงบวกดำลบนะครับส่วนสองสายนี้เราจะนำเอาสองสายนี้นะครับไปต่อเข้ากับเจ้า แบตเตอรี่นะครับด้านนอก และจะลองใช้ลองเสียบไฟดูนะครับว่าติดไหมนะฮะ เนี่ยลุงสันจะใช้ในหลอดไฟที่อยู่ในห้องนี้แหละ มาลองดูนะครับถ้า <coughs> คลิปนี้เจ้าเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส เครื่องนี้ใช้งานได้นะครับในระบบ สิบสอง โวลต์และมีประสิทธิภาพที่ดีเดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้ามาติดตามรับชมกับลุงสันนะครับ นี่นะฮะ ยังยาวไม่พอโอเคลุงสันจะตัดให้ยาวนะตัดไปเลยนะครับตัดวิดีโอไปเลยเดี๋ยวลุงสันจะให้เพื่อนๆดูสายไฟเส้นนี้ก่อนนะครับสายไฟเส้นนี้ก็คือสายไฟที่อ่าอยู่ด้านนอกนะครับที่จ่ายเป็นสายเมนเสียบมาจากปลั๊กไฟบ้านนะครับวิ่งมา วิ่งไล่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 มาจนมาจนนะครับพันอยู่นี่ลุงสันใช้วิธีพันเอาอย่างนี้แหละมัวๆแล้วก็มาต่อนะครับปลั๊กไฟชุดนี้นะครับปลั๊กเรียกว่าสายเมนเลยทางลุงสันจะตั้งให้เป็นสายเมนก่อนแล้วก็มาเป็นสายแยก แยกตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับของดวงนี้นะฮะถ้าเปิดนะครับ ไฟจะติดนะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นของดวงนี้นะฮะดวงที่อยู่บนหัวของสันนี้ ส่วน เส้นเนี้ยรวมกันไปนะฮะเพื่อที่จะให้วิ่งมาด้านหลัง นะฮะจะมีสายไฟวิ่งมาอยู่ด้านบนนู้นนะอยู่ด้านบนน้องสันเอาวางไว้ด้านบน นะครับแล้วก็จะมาลงลงจุดนี้ <coughs> นี่นะฮะ ลงจุดเนี้ยเนี่ยจะมีสายไฟวิ่งมาเนี่ยเส้นเนี้ย เส้นเส้นไหนไม่รู้ว่าเส้นหนึ่งอะ <coughs> ต่อมาต่อมาเพื่อที่มาเข้าปลั๊กชุดนี้ นะฮะปลั๊กชุดเนี้ยก็จะจ่ายหลอดไฟนี่หนึ่งหลอดนะครับ หลอดไฟนี่หนึ่งหลอดแล้วก็จะไปตรงนู้นนะฮะใต้ล่างนู้นอีกหลอดหนึ่งเห็นไหมฮะ แล้วก็จะไปนู่นอีกหนึ่งหลอด นู่นนะฮะเห็นไหมฮะอีกหนึ่งหลอดจะลองดูเครื่องสำรองไฟนะฮะเจ้า ยู พี เอส เครื่องนี้นะฮะที่จะนำเอาไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับและจะเสียบไฟเมนส่วนสายไฟเมนก็จะอยู่นี่เลยนะฮะดูนะครับเส้นนี้นะ เส้นนี้นะครับผมสันจะไล่เลาะมานะฮะตอนนี้ใช้เป็นไฟบ้านอยู่ นะครับไล่เลาะเลาะมาเลาะเลาะเลาะมานี่นะครับนี่เลยเส้นที่ลุงสันบอกเมื่อสักครู่นี้จะเป็นเส้นนี้ ลุงสันก็มาต่อนะครับต่อเข้ากับไฟบ้านนะฮะ ลุงสันจะเอาสายไฟเส้นนี้ต่อเข้ากับเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส นะครับมาแล้วมาลองดูกันว่า ลุงสันปิดไฟแล้วเดินเปิดทีละดวงทีละดวงเครื่องสำรองไฟ พี เอส จะสามารถทำงานจ่ายให้มีแสงสว่างของหลอดไฟหรือเปล่านะครับ ฝาตัวนี้ลุงสันจะยังคงไม่ประกอบกับเหมือนเดิมนะครับเอาไว้นี้ก่อนเพื่อทำการทดลองก่อนนะครับถ้าใช้ได้ยังไงลุงสันก็คิดว่า ใน <coughs> โซนเนี้ยลุงสันจะทำเป็นระบบของเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับแล้วก็จะมีตู้ control ใบเมื่อสักครู่นี้นะครับนำมาทำการติดแล้วก็จะมีเบรกเกอร์นะครับเพื่อทำการตัดกระแสไฟนะอยู่ในจุดนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน นะครับต่อเครื่องสำรองไฟต่อนี้เลยตอนนี้เป็นตัวชาร์จอยู่นะฮะมีกระแสชาร์จอยู่ ก็มาต่อเข้าไปเลยนะฮะลุงสันก็จะต่อ บวกเข้าบวกลบเข้าลบ เนี่ยบวกของสันก็จะมีตำหนิอ่ามีตำหนิไว้ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวบวก เป็นการทดลองก่อนว่าแบตเตอรี่เพียงลูกเดียวเนี่ยจะสามารถเปิด ไฟที่เห็นอยู่เนี่ยได้ไหม และได้แล้วเนี่ยจะได้สักกี่นาทีนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ติดแล้วนะครับแต่เขาไม่มีโหลดนะฮะไม่มีโหลดก็เลย ไฟยังไม่โชว์สถานะ นะครับจริงแล้วจะต้องมีไฟโชว์สถานะอยู่ด้านเนี้ย นะฮะ สั่งหาโหลดก่อนนะครับก็โดยการที่ลุงสันจะนำเอาสายไฟเส้นนั้นแหละมาต่อนะครับต่อเข้ากับ ตัวนี้แล้วก็ไปเสียบเข้ากับสายไฟเส้นที่จ่ายสายเมนเข้าไปแล้วเราไปเดินดูกันว่าลุงสันจะเปิดไฟได้กี่ดวงนะครับ โอเคนี่นะลุงสันได้ถอดสายไฟออกแล้วนะครับ เพื่อนะฮะเอาออกมาเสียบกับเจ้าสายไฟเส้นนี้ นะฮะที่ต่อมาเข้ากับเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส เรามาทำการเปิดเครื่องกันนะครับ ดูสิต้องมีกระแสต้องมี การโหลดหรือเปล่าลุงสันไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวปิดปิดเอาไว้ก่อน นะฮะ เนี่ยไฟติดนะครับ ไฟ ไฟที่ตัวเครื่องติดนะฮะ ไฟที่ตัวเครื่องติด ติดแล้วนะครับหลอดหนึ่งนะครับ หนึ่งหลอดละนะฮะ ลุงสันจะมาเปิดหลอดนี้นะครับหลอดที่ อ่าหลอดที่สองนะครับจ่ายจากเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส มาเปิด อ่ะติดนะครับ เขาจะเตือนแล้วนะฮะมีกระแสไฟเข้า สองหลอดแล้วมาเป็นหลอดที่สามนะครับ เนี่ย โอ้ น่าจะไม่พอนะฮะร้องเลย อ่ะ เห็นไหมฮะ เขาน่าจะกินกระแส เห็นไหมครับ น่าจะกินกระแสอ่ะเปิดใหม่ทีหนึ่ง ตอนนี้ ถือว่าได้สองหลอดแล้วนะจะสู้นะฮะระบบ ใบนี้ได้หรือเปล่านะฮะเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับแต่ก็ต้องหาแบตเตอรี่นะคะอย่างที่บอกว่า เราต้องมาทำการยิงเซลล์นะครับซ่อมแซมแบตเตอรี่ก่อนนะครับถึงจะมาจ่ายเข้าตัวนี้ได้นะครับ แต่ลุงสันนะครับอยากให้ดูกระแสแบตเตอรี่นะครับที่ชาร์จมา ก็ประมาณครึ่งวันนะครับครึ่งวันก็ได้ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่ต่อนี่ สิบสองจุดเก้า นะครับบอกได้เลยว่าถ้าหากเราใช้ในเวลากลางวันเนี่ยลุงสันมั่นใจว่าใช้ได้ทั้งวันแน่นอนนะครับจนแดดหมด นะฮะในวันที่แสงสว่างสว่างส่วนเวลากลางคืนเราก็จะมาใช้ไฟบ้านนะครับเดี๋ยวนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันอยู่ไว้แค่นี้ก่อนนะครับถือว่าใช้งานได้นะฮะถือว่าเจ้าเครื่องสำรองไฟ ยู พี เอส ตรงนี้ใช้งานได้แล้ว นะฮะแต่กระแสไฟอาจจะน้อยนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าใช้ในเวลากลางวันลุงสันมั่นใจเลยว่าใช้ได้ทั้งวันแน่นอนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันก็ขออยู่ไว้แค่นี้นะครับและฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาดูในคลิปวิดีโอหน้ากับการ renovate นะครับที่จะนำเอาเจ้า แผงตู้ control นะครับแล้วก็ระบบวงจรต่างๆมาตั้งไว้ในจุดนี้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้แล้วลุงสันก็ต้องขอจากลากันไปนะฮะพบและเจอเจอกับลุงสัน ทำไปตามปะสาได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ตอนนี้ได้นะฮะสองหลอดนะครับ กินกระแส อยู่ที่กี่วัตต์นะฮะอยู่ที่กี่แอมป์นั้นเราไม่รู้นะฮะ ก็ นะฮะ นะฮะ เนี่ย โอเคนะครับ ฝากติดตามนะฮะฝากติดตามในคลิปวิดีโอหน้ากันนะครับ สวัสดีนะครับ